ขณะเดียวกันนะครับก็ให้สัญญาณปล่อยขบวน
หาดใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
รถด่วนพิเศษทักษิณที่สามสิบเจ็ดออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่แล้วนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Hat Yai Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciate your choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
นะ วันนี้นะครับเจอพี่อามี่ด้วยนะครับ <laughs> สามเจ็ดออกจากชุมทางหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ